มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไทยรุ่นสลับแบตได้ เตรียมตัวเลย ไทยพัฒนามาตรฐานกลางให้แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในอนาคตต่างยี่ห้อต้องใช้ด้วยกันได้ ส่งเสริมให้คนไทยหันมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น โดยศูนย์เทคโนโลยีพลังงานแห่งชาติหรือ NTEC สวทช กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม สมาคมเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงานไทย ภาครัฐ ภาคการศึกษา และภาคเอกชน เปิดตัวภาคีเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่มาตรฐาน แบบสลับเปลี่ยนได้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ซึ่งหากจะให้อธิบายง่ายๆ คือการรวมกลุ่มกัน เพื่อที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก เช่นสกูตเตอร์ และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในประเทศไทย รุ่นที่สลับแบตได้ให้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของมาตรฐาน หรือช่องใส่แบตเตอรี่ที่เป็นช่องเดียวกัน สามารถใช้งานข้ามค่ายได้
ซึ่งเราก็เห็นว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ในตัวของยานยนต์ที่เป็น passenger car เนี่ย adopt ไปได้อย่างรวดเร็วมากแล้ว แต่ในขณะที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นขนาดเล็กเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนผ่านมากคือน้อยกว่า 1%แล้วก็ไม่ได้ดูว่าแนวโน้มเนี่ยจะโตได้เร็วเท่าตามที่เป้าที่รัฐบาลตั้งไว้เนาะดังนั้นเนี่ยในการดำเนินการนะคะในฐานะหน่วยงานทั้งหลายที่มาดูเนี่ยก็ต้องมาดูว่าข้อจำกัดของ ทำไมคนถึงไม่ใช้หรือว่าทำไมถึงไม่เกิดการยอมรับ มันก็มีตั้งหลายเรื่องตั้งแต่เรื่องราคา เรื่องคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ เช่น ปรากฏว่ามันก็วิ่งไม่ได้ไปไกลเท่ากับรถที่ใช้น้ำมัน หรือว่าค่าใช้จ่ายในการที่เวลาซื้อแล้วปรากฏว่าไปเปลี่ยนไปต้องซ่อม ไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนนะคะ แล้วก็แถวเนี้ยสิ่งพวกนี้มันเป็นข้อจำกัดที่ทำให้เราบอกว่าแล้วผู้ใช้ถึงไม่ใช้ เราจะทำยังไงในการก้าวข้ามข้อจำกัดนั้น อย่างแรกก็คือ เราต้องทำยังไงให้มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ การที่ทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพได้ต้องผ่านมาตรฐาน ซึ่งก็ต้องมี mass พอสมควรดังนั้นเนี่ยและอย่างเราอย่างเห็นเนี่ยเราทำไมเราไม่มีซ็อกเก็ตเดียวกันทำไมเราถึงใส่ เอาในรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยคนจะไปซื้อ replacement pack ไปซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ ต้องไปสั่งจากจีนแล้วเสียก็ไม่รู้ไปซ่อมที่ไหน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีของที่มาตรฐานนี้เนี่ยเราก็จะเกิดการที่ใช้งานที่หาที่ซ่อมได้ ผู้ผลิตก็อาจจะอยากผลิต เพราะว่ารู้แล้วว่ามันเป็น format แบบนี้เหมือนกดตะกั่วทั่วไปใช่ไหมคะ มันจะเอามาใส่เข้าไปได้ เสียก็ไปซื้ออีกเจ้าหนึ่งแล้วก็ลองที่จะคุยกันได้ สามารถที่จะใช้ตัวมอเตอร์ไซค์ต่อไปได้โดยไม่ทิ้งนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางภาคีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทาง นักวิจัยหรือคนวิจัยทำแต่ภาคีที่ภาคอุตสาหกรรมเขาอยากจะเป็นโอกาสว่าเขาไม่ต้องยึดติดอยู่กับแค่แหล่งพลังงานที่มาจากไหนไม่รู้ เขาต้องการที่จะสามารถที่จะบอกว่ามอเตอร์ไซค์นี้ก็ใส่แพ็คได้ทุกแพ็คเนี้ยใส่ได้ทุกแพ็คนะแล้วก็เลยมีผู้ประกอบการทางของไทยเนี่ยค่ะที่ได้มาร่วมมือหลายเจ้าค่ะ
แปลว่า เพราะข้อจำกัดหนึ่งที่เกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทย โดยเฉพาะรุ่นที่สลับแบตได้ คือยังมีหลากหลายยี่ห้อและรูปทรงที่แตกต่างกัน รวมถึงกำลังไฟที่ต่างกันด้วย จึงทำให้ประชาชนยังไม่หันมาซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามากเท่าที่ควร
ผมคิดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นการใช้งานในกลุ่มของ Rider ใช่ไหมครับที่ใช้เป็น Battery Swapping เนี่ยเริ่มที่จะมีมากขึ้น อย่างปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราดูสถิติการจดทะเบียนรถในกลุ่มของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับก็จะมีประมาณสัก 20,000 กว่าคัน ก็เติบโตขึ้นมาประมาณสัก 120%นะฮะเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งผมคิดว่าในกลุ่มนี้เนี่ยmajority ก็คือว่าเป็นกลุ่มของ battery swapping นะครับทีนี้ในกลุ่มของ battery swapping เนี่ยโดยลักษณะโดยทั่วไปก็คือว่าต่างค่ายก็ต่างมี sizing ของตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่ต่างกันนะครับมันอาจจะไม่เหมือนกับตัวที่เป็นตัวหัวชาร์จของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งถ้าเป็นมาตรฐานแบบเดียวกันก็คือ CCS2 เนี่ยยี่ห้ออะไรก็ใช้เหมือนกัน แต่ว่าของ battery swapping เนี่ยเรื่องของเคสเรื่องของขนาดที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยต่างเจ้าก็ต่างต้องมีตัว battery swapping station เนี่ยของตัวเองที่ตั้งเอาไว้เพื่อรองรับแบรนด์ของตัวเอง ทีนี้มันก็เป็นที่มาของแนวคิดว่าทำไมเราจึงไม่ลองหาแนวทางที่จะทำให้ battery casing เนี่ยมันเป็น standard size ที่มันสามารถจะ develop ควบคู่กันไปกับทุกๆแบรนด์ได้ แต่หมายความว่าเขาเองต้องทราบสเปคของมันตั้งแต่ตอนต้นนะฮะว่าในขนาดแบบนี้เนี่ยที่จะออกแบบในมอเตอร์ไซค์รุ่นต่อไป แล้วก็ร่วมมือที่จะให้มันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน ซึ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าในข้อดีเนี่ยหากเป็นไปได้นะครับก็คือว่ามันทำให้เกิด economy scale ในการที่เราสามารถจะทำแบตเตอรี่ออกมาในลักษณะที่มันสามารถจำหน่ายให้กับหลากหลายแบรนด์ได้นะครับแล้วก็มาตรฐานเดียวกันก็ apply ได้กับตัวตู้ battery swapping นะครับซึ่งหลากหลายแบรนด์มาใช้บริการได้ เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในมุมมองของทางการจัดการเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนะครับก็เป็นแนวคิดที่ผมว่าเทสตาเนี่ยก็เป็นเรียกว่าได้ชูโรงในการนำการพัฒนาในรูปแบบนี้เนี่ยนะครับมาร่วมกับภาคีเครือข่ายนะฮะซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ดังนั้นการรวมตัวกันครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างมาตรฐานกลางให้กับประเทศไทย ทั้งในแง่ของราคา ความปลอดภัย คุณภาพ ระบบไฟฟ้า การเชื่อมต่อ และในอนาคตมีแผนจะขยายไปสู่ประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ด้วย
สำหรับตัวมาตรฐานนะคะจากโครงการที่ได้ดำเนินการมาแล้วเสร็จสิ้นนะคะก็คือเราจะกำหนดว่า voltage ที่จะใช้เนี่ย มีพิกัดเท่าไหร่นะคะความกว้างความยาวเนี่ยเท่าไหร่แต่เราไม่ได้กำหนดที่ความสูงนะคะเพื่อที่ว่าสามารถที่จะมีการพัฒนาได้จากหลายๆผู้ผลิตนะคะแต่ว่าให้ใช้กันได้เหมือนกับที่เราเคยใช้กันมาพวกถ่านไฟฉายแบบ AA นะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าเรารู้ว่าเราซื้อ AA มาเนี่ยยี่ห้อไหนก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ว่าเราจะต้องมีเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะเพราะว่าแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถเนี่ยไม่ใช่แค่ให้พลังงานแต่ว่าจะต้องสามารถคุยกันรู้เรื่องด้วยนะคะระหว่างสถานีระหว่างตัวรถนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องกำหนดขึ้นมาเป็นมาตรฐานนะคะแล้วก็พยายามให้มีการใช้อย่างแพร่หลายต่อไปทั้งนี้ก็คือเพื่อที่ให้ ภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยค่ะสามารถที่จะแข่งขันได้ เราไม่ได้มองตลาดแค่ในประเทศไทยนะคะ เรามองว่าเราจะสามารถขยายตลาดออกไปสู่อาเซียนได้ แล้วก็ระดับกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ก็เป็นทางรอดของอุตสาหกรรมไทยด้วยค่ะ
ท่านสามารถติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบวันได้ผ่านทางสำนักข่าว Brickinfo สำนักข่าวที่ให้ความสำคัญกับทุกเรื่องราว